ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยออกเนาะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมันบ่เนาะ ครับ1 มีนาคม 2568นะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยออกพี่น้อง818 894ครับเลขล่างก็ออก54นะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขหน้าครั้งที่1นะพี่น้องเด้อ139หน้าครั้งที่2 530ท้ายครั้งที่1 781ท้ายครั้งที่2 656พี่น้อง ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ นะครับ ครับประเทศกติภามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในใดเข้าอาจารย์ในใดหลุดเด้อพี่น้อง ครับประเตมเริ่มจากเซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เอา894ล่าง54เนาะพี่น้องเนาะ ครับเซียนชัยวานพี่น้องโอ้ย บนล่างวิ่งโลด4กับ7เน้นที่7พี่น้อง7โบมามา4นะครับ แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ40 41 43ออก54ครับไปทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ4นะครับ ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดอาจารย์หนูพี่น้อง โอ้ยอาจารย์หนูก็แน่นอนพี่น้องเนาะเลขวิ่งบนวิ่ง4ตัวเดียวพี่น้องมาเลยทั้งบนทั้งล่าง4แต่ว่าจับคู่บ่ถือนะพี่น้องเนาะ40 42 46 47ออก94นะครับส่วนล่างวิ่ง7บ่มาเลยพี่น้อง ของอาจารย์หนู นะครับเขาวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะบน นะครับ เอา16 มีนาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ตะเคียนทองพี่น้อง โอ้ยแม่ตะเคียนทองกับบนล่างวิ่งโลด5กับ7เน้นที่7คือเก่าพี่น้องมาหา เขาจะเรียกวิ่งกันนะพี่น้องเนาะ7โบมาเลย50 51 53 56ออก54พี่น้อง ครับแม่ตะเคียนทอง เอา16 มีนาตามกันต่อนะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เจฝนนครปฐมอันนี้เลขล่างนะพี่น้องเด้อของเจฝน ล่างวิ่ง1กับ2บ่มาจักตัวพี่น้อง หลุดกันเบิดหลายอาจารย์พี่น้องเลขหลุดนะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขวิ่งเงินล้านพี่น้อง พ่อแต้มก็ได้เว้าอยู่ที่พี่น้องเนาะ ให้เน้นวิ่งเอานะพี่น้องเลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งนี่บ่มีหลุดจักงวดเลยพี่น้องเด้อ ครับ บนล่างวิ่งรูด วิ่ง4กับ7เน้นที่7มา4พี่น้อง นะครับเน้นผิดตัวแต่ว่าก็เลขบ่หลายตัวเนาะเลข2ตัว นะครับ คันวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ4จับคู่หลุดนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าตามกันต่อนะพี่น้องเนาะ กับเลขวิ่งเงินล้าน ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินล้านเข่าอีกแล้วพี่น้องหวยซองเงินล้าน แต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขเด็ดหวยซองเงินล้านบนล่างวิ่งรูด4กับ7เน้นที่7พี่น้อง7โบมาได้พี่น้องเนอะ มา4 4 5พี่น้องเข่าตัวกลับอีกแล้วพี่น้องนี่ ครับหวยซองเงินล้านนี่เข่าทุกงวดได้พี่น้อง ครับงวดก้อนกับเข่า50 05เข่าตัวกลับคือกันนะพี่น้องงวดก้อนเนาะ ครับ48โอ้ยบ่มี4เก่าเนาะพี่น้องเนาะสันแตกทั้งบนทั้งล่าง41 43 45 48ออก94 54เอา16มีนาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับหวยซองเงินล้านนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้องโอ้ยสี่แยกคอกวัวผมมาจักตัวเลยพี่น้อง ชุดวินก็มีแต่เจ็ดตัวสี่ตัวเดียวพี่น้อง ครับ หลุดนะพี่น้องเนาะหลุดก็คือหลุดนะครับสองงวดแล้วเด้อหวยสี่แยกคอกงัวหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง โอ้เซียนหนองคาย7กับ8พี่น้องเอ้ย74 84ออก94นะครับ เลขวิ่งหลุดเนาะพี่น้องเนาะไปลักร้อย8นะครับ81ก็ไปลักแสนลักหมื่นพี่น้อง อันนี้ไปลักร้อยก็ถือว่า หลุดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ได้แค่74 84พี่น้องเอ้ยออก94นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้องว้าโธ่เซียนหนองหานพี่น้อง94เข้าเต็มๆเลยพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด9กับ6พี่น้องมาเก้าเนาะครับเนาะ6บ่มา เน้น96 94 62พี่น้องเอ้ยเข้าเต็มๆเลย94นะครับ นี่คือของเซียนหนองหานพี่น้อง เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไผบ่โศกบ่มันก็16มีนา ตามกันต่ออีกนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ94เข้าตรงๆนะครับ บ่แตก3ตัวบ่พี่น้องโอ้694ออก894หลักร้อยหลุดเนาะพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง โอ้ยพ่อเซียนเพ็งพี่น้องเอ้ยบนล่างวิ่งรูด6กับ7บ่มาจักตัว6กับ7พี่น้อง ชุดวินบ่ครับ1942 94พี่น้อง ชุดวินเข่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่64 74พี่น้อง ชุดวินเข่า94เพิ่นบ่ได้จับให้นะครับ ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูคำชนพี่น้อง โอ้ปูคำชนกับเขาได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูด9กับ0พี่น้องมา9 0บ่มานะพี่น้องเนาะแต่ว่าเน้นผิดตัวซื้อพี่น้อง94เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ปูคำชน งวดก้อนกับเขา50นี่ปูคำชนพี่น้องเขาล่างงวดนี้เขาบน94นะครับ เอาไผโศกไผมันพอเตรียมก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันกับ16มีนาเนาะพี่น้องเนาะตามกันต่ออีก ครับ พอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูอีกเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้องโอ้ยเซียนหยวนหลักร้อยประมาณหลักหน่วยพี่น้อง4บนล่างวิ่งรูด0กับ3บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับจับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่ากันพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วพี่น้อง ปูกูแก้วบนล่างวิ่งรูด3กับ6บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง ครับจับคู่กระลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆปู่กูแก้วนะครับ สุดท้ายโอ้ไปต่อพี่น้อง เก๋ฝนชุดบน วิ่ง4กับ6เน้นที่6พี่น้อง มา4 6บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่กับลุดไปแล้วพี่น้อง40 41 42เพิ่นมาเน้น42โค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะเลขวินชุดวินนี้มันหลุด0123นะพี่น้อง ครับ อ่ะพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มก็หลุดนะพี่น้องหลุดเบิดทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้บ่มาจักตัวพี่น้องเลย นะครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง อันนี้คือชุดล่างนะพี่น้องเนาะ ครับชุดบนก็6กับ8ก็ไปลักลอยพี่น้อง8เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกทีหนึงนะพี่น้องเด้อ ครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง อาจารย์นักคิดนักคำนวณ พ่อแต้มนั่งจดเอาแม่นพี่น้องตรงนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับงวดนี้บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ16มีนาตามกันต่ออีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับเอาไว้พ้อกันอีก กับหวยลาววันจันทร์นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม